ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับในช่องพอดคุงนะครับผม อ่าเอาละวันนี้นะครับเรา
ครับ สวัสดี
วันนี้
สวัสดีครับ
มี
เรามาเล่น Diversity กันโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยว
บะ
ไม่ได้ใส่จะ
สวัสดีครับคุณเลียว
เราดีเราดีไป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  double เลย
เฮ้ยไม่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 เราเราอยากถามคำถามอ่ะ เออ
เอออย่าทายคำถาม
นี่อยู่กับ Diversity สามนะครับ
เผื่อคนดูงงนะครับ Diversity คืออะไร
นี่คืออะไรอ่ะ
ผมขออธิบายก่อนนะ Diversity ก็คือเป็นมินิเกมใช่ไหมเป็นแบบว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แบบมินิเกมนะครับ
เอ้ยไปไปเอาไปหาอะไรเล่นเล่นหน่อยเนี่ยเอ้ยแล้วอยากไปสีส้มสีส้มคืออะไรอ่ะ
มีมินิเกมเยอะมากมายนะ ผมบ่นอะไรคนเดียวเนี่ย เออช่างมันเถอะไปดีกว่านะครับ
เออ
สีเหลืองคืออะไรสีเหลืองคืออะไรสีเหลืองสีเหลืองคือ
เพราะพวกเขาค่อนข้างรีบนะเลยไม่ค่อยอธิบาย
arena สีเหลืองคือ arena เอาไหมสีเหลือง arena ไหม
ไม่เอาอ่ะอันนี้เอาไว้เก็บ เก็บไว้สุดท้าย
ไว้อันสุดท้าย boss battle มั่วเปล่ามั่วเปล่า
อันนี้ adventure adventure เอาไหมเอาเอา adventure ไหม
เอาได้ไอไอ adventure ดิ นี่นี่นี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
แล้วแล้วแล้ว
เอ้ยเอ้า
เรียบร้อย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะโคตร
เฮ้ยจะฆ่ากันเพื่ออะไรอ่ะ
ผมขออนุญาตที
ฆ่าเพื่ออะไรอ่ะถามจริง
ค่าเพื่ออะไรอะเพื่ออะไร
เพื่ออะไรนะเพื่ออะไรอ่ะ
เนี่ย ลืม adventure เลย adventure ตรงไหนเนี่ย เนี่ยมันก็จะตีกันหน่อยนะเพราะว่าเขาก็เสียเวลามานานแล้วนะครับผม
adventure ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
adventure อยู่สีอะไร
ส้ม
สีส้ม
ไม่แหกตาดูเมื่อกี้เลย เออ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
สีส้มสีส้ม
ก็เป็นมินิเกม Adventure นะครับผมเห็นไหมมันบอกนี่ Adventure Branch ค่อยๆเดินไป
ฝั่งนี้
มันจะเป็นคล้ายๆแบบทางไป
ฝั่งนี้
ดูสีดำโคตรยิ่งใหญ่อะดูดิ งั้นบอยหาไปดูสีดำดิ
เออเห็นแล้วเนี่ย
ทางเดิน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย adventure
โอเคนะ ต้องไปยืนตรงนี้ ต้องไปยืนตรงนี้ ออกไปดิออกไปดิ
ตีกันเพื่อ
มึงก็ตีไม่ใช่เหรอ
ก่อน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะไปที่
เอ้า
adventure กันนะฮะ
จะอย่าตีกันอย่าตีกันพอพอพอเลิกเลิก
มาเลย adventure
เอาล่ะนี่ adventure อะครับผม
เราต้อง
เริ่มมาแล้ว เราไม่สามารถทุบบล็อกได้นะ อยู่ในโหมด adventure ผจญภัยไปเหมือนอยู่ในคุกเลยเนาะหรือเปล่า
ใช่
เราต้องไปไหนอ่ะ
อยู่ในคุก อันนี้อยู่ในคุก
นะ
เอ้ยเหมือนจะไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่
นี่ไง
สถานีอวกาศสถานีอวกาศทุกคนเอาไอเดียว
โอ้ย ใครทำอ่ะเราไม่ได้ทำนะ
เลียวทำเลียวไปอยู่คนแรกอะเลียวเลียวเป็นคนทำสิ
มันดับเอง
ดับเองเหรอ ไม่รู้ละ
ไปหา
ลองเดินไปดูรอบๆก่อน ลองเดินไปดูรอบๆก่อนนะ ในมินิเกมในวันนี้นะครับ คือ Adventure โอเคไหม
เออแล้วปัญหาเราจะไปยังไงทุกคนเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยมิสเตอร์การิน
เบสยูอาร์ล็อก มิสเตอร์การิน
การิน
การิน
เดี๋ยวก่อน นาย นายยังไม่ได้ล็อกเหรอ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
สามชั่วโมงสามชั่วโมงที่ผ่านมา The system re re reboot
แต่ ว่าตอนนี้พวกเราไม่สามารถรอสามชั่วโมงที่จะให้เครื่อง reboot ได้ครับ คือพวกเราไม่สามารถรอได้นั่นเอง
The machine เฮ้ยที่ไหนอะเดี๋ยว
นี่ไง อยู่ที่สถานี
อยู่ข้าง
มิสเตอร์การิน
โอ
เหรอ
เราต้องไปไหนอะออกซิออกซิเจนออกซิเจนชาร์ป
อันนี้หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ไหม
The Gate The The Garage อะไรวะ Garage หรืออะไรผมอ่านผิดขออภัยนะครับ งงอ่ะ
ไปไปที่ไหนอะ
ไปทางไหน อ่ะ
The garbage is usually locked so I hope you two got your key อ๋อ
ไปไหนอะ
ต้องมีกุญแจก่อนหากุญแจก่อนดิ
คือเรียนอยู่ที่ไหน
กุญแจอยู่ที่ไหน
ก็ครูเขา ก็ครูครูขอเรียกครูแล้วกัน ครูครูเขา
เขาเป็นน่าน่าน่าจะเป็นศาสตราจารย์ว่านั่นคืออะไรอะ
สถานีอวกาศ
อะไร เอ้ห้องนี้มันดูเหมือนจะล็อกอะต้องก็ต้องไปหาห้องออกซิเจนอะไม่งั้นไม่งั้นมันจะไม่มีออกซิเจนใช้
เช่น นี่เปิดอันนี้เปิดไม่ได้
แต่ไม่ได้สักอัน
เปิดได้อันนั้นอะต้องหากุญแจก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอปรับเป็น
เราเราเราต้องไปไหนอะต้องไปไหนอะ
อ่ะปรับเป็นไบต์ดีกว่า เนี่ยเราต้องไปเปิดห้องต้องต้องไปหากุญแจแล้วมา
ต้อง
มัน
เปิดห้อง
ต้องต้อง
มันต้องไปไหนอ่ะ
ออกซิเจน
ลงไปข้างล่างหรือเปล่า เห็นว่ามันมีทางลงอยู่ไม่ใช่
นี่ตรงนี้ไง ตรงนี้ไง
แต่มันเปิดไม่ได้อะ
นี่ตรงนี้มันเป็นห้องนี่มันเป็นตู้ตู้เอ๊ะช่องลมเนี่ย
นี้ไม่ได้
มันเปิดไม่ได้
ทางนี้ทางเนี้ย
อันนี้ก็เปิดไม่ได้
นี่ไปไม่ได้ด้วยค่ะ
ทางนี้ก็ มันต้องมี secret อะไรบางอย่าง อืม
งงมากเลยครับ
ไม่ได้วะ
กดกดคลิกที่คอมดูดิ
ไม่ได้ไม่ได้ ทำไงอะ
ซี พี ยูด้วยสุดยอดมาก
ทำไงวะ
ไปไงอ่ะ
ยังไงอ่ะโอ้โง่กันหมดเลย
เราเราต้องกลับไปห้องเดิมหรือเปล่าวะ เราเราต้องเราเราต้องทำยังไง
กลับห้องดูไม่ได้
จำห้องเดิมไม่ได้นะ
system มันพัง
เออว่ะ มันมีมันมีชั้นล่างด้วยนี่ เราจะไปเอากุญแจไง ลอง
ใช่
ใช่
ไปเอากุญแจใหม่ดิ
จะเอากุญแจไง
ทุกคนครับตอนนี้ก็คืองงมาก
generator generator ที่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอผมขออ่านให้ดีอีกรอบนึงนะครับ เออ
ไม่ได้
ดู you could get into generator
อืม
mechanical room on the lower floor
กูว่าอันนี้นานแน่เชื่อว่ากูว่าอันนี้นานชัวร์
อืม
แบบนานเลยอะ
นี่นานนะ
น่าจะนานอะ
แล้ว
เขาบอกว่าอยู่ชั้นล่างอะ
ทำไมไม่ไป dropper อะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไป dropper ดีกว่าแล้วมันกลับยังไงอะกลับไม่ได้ด้วย
ก็ทับไอ้นี่ไง T Q เออ ออกไม่ได้
เฮ้ย
อ่ะได้แล้วอ่ะนะครับผมพยายามคิวอะเอ้า มาเกิดตรงนี้ โอ้โหจบแล้วครับหนีไม่ได้ ออกไม่ได้
ขนาดคือจะออกอย่างนั้นนี่แหละ
ออกไงนั่นแหละนะครับ
อืม
ตอนนี้อยากเปลี่ยนเกมเล่นแล้ว น่าเบื่อมาก
เรายังเรายังไม่เข้าใจอ่ะเข้าใจไหมเรายังไม่เข้าใจอ่ะ
มืด มืดก็มืด นี่ไง ตรงนี้ไงเจอแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ไม่เข้าไม่ได้
อันนี้อะไรอ่ะแล้ว
อ่าไม่
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
อันนี้ห้องอะไรต้องดูชื่อห้องก่อน ไม่มีบอกด้วย
เบส X T X X อะไรวะ X เทียลอยเหรอ
ไปสักอันนี้นะครับเพราะในวันน่าจะเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม
อันนี้ ห้องเบส
เป็นแบบ
X เทียลอย ไปไงอ่ะ
จะรู้ไหมเนี่ย
อืม
จะรู้ไหมเนี่ย ถ้ารู้ก็ไปแล้วนี่
หรือว่าไอ้ตรงข้างบนนี้มันจะมีริเวอร์ไอ้
ไม่ต่างกันเลยวะ
สวิตอะข้างบน
เดี๋ยวเขาอ่านของคุณมิสเตอร์กาลิน กากาลิน กากาลินเหรอ กากาลิน
มันเปิดยังไงวะ
Mech Mechanical Room
Mechanical Room
ในชั้นล่างนะครับแล้วนายสามารถที่จะไปหาได้จากออกซิเจน
ชั้นล่าง ไม่เราเราจะลงยังไงเราจะลงยังไง
ชาร์ป
อืมจะไปไง
อยู่ใต้หอ The ga the ga gates are usually locked.
นะ ทางลง
I so I hope you to got you to got you have your key on you on you.
ทางนี้เป็นทางเดียวที่ลงได้อะนะแล้วมันจะลงไง
ไหน อยู่ไหนกันเนี่ย
ทางนี้อะมันลงไม่ได้อะ
โอ้คุณครับคุณน่าจะติดอยู่ในห้องออกซิเจนนี้สามชั่วโมงแหละเอออาจจะรอสามชั่วโมงเฮ้ย เฮ้ยมันเห็นอะไรแบบๆมองไม่มีอะไร
ไปทางไหนคำถามคือไปทางไหนตอนนี้
มันตอนนี้ต้องลงไปข้างล่างทุกอย่างอยู่ข้างล่างหมดเลย
ไม่ปัญหาคือจะลงยังไงเพราะลิฟต์มันใช้ไม่ได้เปิดอะไรไม่ได้เลย
อืม
เว้ยตกทุบไม่ได้ด้วยไม่มีด้วย
เดี๋ยวนั้นนะผมขอลองดูก่อนนะเออ you could from oxygen sharp
มันดูยังไงอ่ะเออ
but you have key
แล้วคีย์หาไง
เขาบอกว่า you have key เอ้าใครคนหนึ่งมีกุญแจแล้ว
นี่เอาเขา
โอ้ยเอามี
เขามีไอ้เหี้ยกูเจอละ
อ๋อ
กูเจอละไอ้สัส
เจอแล้ว
กูเจอละไอ้ยังโง่ตั้งนาน
อะไร
ที่อัดมาเจ็ดนาทีคืออะไรกันครับเนี่ย
มาปิดอันปิดห้องปิดห้องปิดห้อง
นะครับเนี่ย
อ้าวเนี่ย
อ๋อ
มามามา
ไม่อ่านให้ดีเลยมั่วนะไม่น่าเจอหรอก
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย นี่
นี่ไง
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 โอ้ย
นี่ลงไปชั้นล่างได้แล้วตอนนี้
เอ้ยยังไงชั้นล่างตรงนี้ปะ
โอ้เฮ้ย
เรียบร้อย
โล
โอ้
แล้วอันต่อไป
เนี่ย ชั้นล่างเขาบอกว่าเป็นห้องออกซิเจนเหรอ ออกซิเจนนี่เป็นห้องอะไรกันเอ่ยผมมองไม่ค่อยเห็นอะ
ลองไหมไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องออกซิเจนไม่ใช่ห้องออกซิเจน ต้องแล้วเขาเขาบอกว่าต้องมี key ก็ไปปลดล็อกที่ห้องออกซิเจน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Someone not log in.
อ้าว
Oh no, someone not log in. Can you get
Can you get to the
Mechanical room
the mechanical
mechanical room?
อ๋อต้องไปที่ mechanical room
ห้องนี้ป่ะห้องนี้ป่ะ
นี่ไงนี่ห้องนี้ห้องนี้
เออเนี่ย เปิดไงเปิดไงเปิดไงวะ
กุญแจป่ะ
ลงมาลง
กุญแจเราเปิดไม่ได้ทำไมกุญแจ
แบบถ้า เกิดกูมาทางนี้มันจะได้ป่าวะ
กดตัว E ดิ ไม่มี โอเค ไม่ไม่เหลี่ยมละ
กูเจอทาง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 เอ้า
เฮ้ย
ลงไม่ได้
ไม่ได้
ก็ทางมาไม่ใช่เหรอ
นี่นี่ลองไปไม่ใช่ mechanical room นี่อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยลองขึ้นไปอีกมันมีมันมีมันมีอีกชั้นหนึ่งมันมีอีก
ลองลองลองไปทางนี้ไหม
นี่มัน
ชั้นหนึ่ง
นี่ไง
มีช่องหนึ่งมันมีช่องนี้
นี่นี่ผมเห็น
กวินไปฝั่งนู้นกวินไปฝั่งนู้นวินไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอต้องแยกกันหาแล้วครับจังหวะนี้เหมือนจะเป็นเขาวงกตปะเนี่ยไม่น่าใช่หรือใช่วะผมไปคนละฝั่งกับพวกเขานะครับเผื่อจะเจอของอะไร
เฮ้ยนี่ไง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 
นี่ไงอะไรอ่ะ
เจอเหรอ
นี้ เอ็งไม่มีทางลงกันเดี๋ยว
กันบอย
อันนี้เป็นช่อง
กันบอย
อันนี้ไงนี่ไง
นี่ช่องแอร์เจอทางลงแล้ว
ลงมาแล้ว
เราลงมาห้องไหนเนี่ยเราลงไม่ได้อะทุกคนทำไมวะต้อง
กุญแจเปิดได้ตรงนี้กันบอย
เอากูไปไกลแล้วนะเดี๋ยวมาอ๋อมันเป็นทางเชื่อมต่อกัน
มานี่ กลับมาที่เดิม
มันทางเชื่อมต่อกัน
เดี๋ยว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 ผมขอไปหาพวกเลียวก่อนนะ
กลับมาที่เดิมนี่ตรงนี้
อะไรวะมัน
กุญแจเปิดห้องนี้ไม่ได้วะ
เปิดได้
เนี่ยน่าจะเปิดไม่หมายถึงห้องของเราอะไม่น่าไปคนละทางเลย
มาตรงนี้ นี่
ขี้เกียจกลับไปอีกโอ้
อันนี้ทางไหนวะ
จบแล้ว
ทางนี้ปะ
โอเค ที พี มาขออนุญาต ที พี นะครับผม
ทางนี้ไหมทางนี้ไหม
อืม ทางไหนวะ ไปด้วยกัน
นี่อะไร
ลองลอง
ดีกว่าเดี๋ยวหลง
Mechanical Room อืมได้ยินเสียงเหมือน
ไม่รู้
เสียงวิลเลเจอร์ เป็นด็อกเตอร์ซอมบูป่ะหรือไม่ก็
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ลี
ลิอะไรอย่าง room
ไปฝั่งอื่นไปฝั่งอื่น ไปตรงอื่น
ยี่สิบ
นี่นี่นี่ไปเดินต่อเดินต่อยังไม่สำรวจไม่ครบยังสำรวจไม่ครบ ผมบอกเลยว่า map เขาทำมาดีมากนะ
มาดีจริง
ก็ขอขอแบบไม่ใช่ขอชื่นชมนะขอโคตรชื่นชมเลย แบบนี้เขาทำโคตรดีน่าจะเปิดได้ป่ะเออ
เปิดได้นี่ไงเปิดได้
นี่อะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำนะ
ไม่ไม่ใช่ห้อง mechanical เป็นห้องปรึกษาป่ะ
ต้นไม้อีต้นไม้
แต่มันเข้าได้มันต้องมีอะไรอ่ะ
มี ไม่มันมันมันมีของคนเปิดชูกระบอกเปิดชูกระบอกตัวดิชูกระบอก
เก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมดเลย
นะ
ไหนขอ
experiment เป็นงาน
มันมันน่า
ดูหน่อย
ทดลองเป็นงานทดลอง
จะต้องมันต้องมันมัน
ใต้โต๊ะอันนี้มีอะไรเปล่า
เอามาใส่ตรงนี้ป่ะ
ไม้
ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ เฮ้ย งงหมดละ
นะ
เปิดจาก เปิดตรงนี้ต่อได้ไหมไม่น่าได้
มันมีแดงแดงเหลืองต้นไม้อันนี้ นี้ม่วงฟ้า
น่าจะเป็นรหัสป่ะ
อืม
มีให้ต้มยาด้วย
ก็ไม่ได้พวกเนี้ย
มีให้ทำอุปกรณ์
งงเหมือนกันครับ adventure งงมาก
เป็นไง
โอ้
ปัญหา
ย
ฮะหรือว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่ผมเข้าใจเลยมันวางบล็อกไม่ได้ก็ลืมอยู่เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าวางได้เอาไม่น่าได้อยู่ละ
มีมีมีริเวอร์ไหมมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
มันน่าจะมีปุ่ม secret secret ซ่อนอยู่สิวะ ไม่มีเซอะเซตาเซตาดีจัดอะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย ว่าเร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 าไปข้างนอกดูไหมอาจจะมีก็ได้
ลองไป
ไปไปดูก่อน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 ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
อืม
ไปดูไปดู
มันมีอีกทางอ่ะ
เออมันมีทางอยู่
ใช่ใช่ฝั่งฝั่งเรายังไปไปไม่สุดเลยนะเราลืมบอกไป
จำได้
แล้วก็มันจะมีอะไรทางตันไหม
ไม่ตันอ่ะ
เดินโคตรไกลเลยเฮีย
เดินโคตรไกลเลย
ทำเอฟเฟกต์กิฟ <laughs> at a speed
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ๋อมีทางที่เรามา
มัมบลิงมัมบลิง
เอ้ยอันนี้
เอ้ยมันนี่เข้า
มัมบลิง
มันในข้อรู้
อันนี้ไง เขาน่าจะห้องนี้
นี่ไงต้องไปห้องนี้ เพื่อเปิดเพื่อเปิดสัญญาณไงเพื่อเปิดเพื่อเปิดพลังไฟเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าต้องไปที่
เปิดไงวะ
เป็นไง
เปิดไง
เปิดไง
นั่นแหละคำถาม
เปิดไงอ่ะ
นี่ป่ะ นี่ไง
ไปเหรอ
เฮ้ย
เปิดแล้ว
เรียบร้อยนี่ไง ได้มาแล้วทุกคน
โคตรดีเฮ้ย
เอ้ย เอาใช่แล้ว
ได้แล้ว
ไปหาด็อกเตอร์ซัมบูก่อนไปหาด็อกเตอร์ซัมบู
ได้นี่ไงได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาด็อกเตอร์ซัมบูกับด็อกเตอร์กากาลิกก่อน
อลิกเออ you have the power back
อั น
สวย
on
ได้เปิดพลังงานกลับมาได้แล้ว แต่ว่าฉันมีปัญหาที่เลดเลดเล็กเออห้องอัดเสียงป่ะ
อันบุ้ม
ห้องเมื่อกี้ป่ะห้องเมื่อกี้ป่ะห้องห้องเมื่อกี้ป่ะ
ใครบ้า
อืม
ไอ้บ้าไอ้บ้าก็ไม่รู้มันไปปิดไอ้ประตูมัน behind me so we can still get out แล้วรู้แล้วตรงไหนแล้วตรงไหน
เออ ห้องว่าห้องนั้นแหละว่าห้องนั้นแหละ
ไหน
นี่นี่ไอ้ห้องไอ้ห้องที่มันมีทรายปิดอยู่อะที่มีทรายปิดอยู่อะจำได้ป่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
อ๋อ
เขาบอกว่าไอ้บ้าที่ไม่รู้ว่าปิดทางออกแล้วน่าจะเป็นห้องที่ด็อกเตอร์ซัมบูอยู่หรือเปล่า
เออเอออาจจะใช่อาจจะใช่อาจจะใช่
เพราะว่ามันบอกว่ามีไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้มาปิดแต่ว่านายนายรู้อะไรไหม เออ นายดูสิทัสวอตตี้ นายต้องไปที่แลบ
นี่ไง
นี่ไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมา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 
ไปได้ยัง
no อะ
แล้วมาแล้ว มาเนี่ยมาเนี่ย
ฉันเชื่อว่านายจะนายจะจำได้นะ
F Fat Pod
F A T P O
Fat Pod
แฟตพอตแฟตพอต
D
มานี่มานี่มา นี่
Fat Pot
go to my lab mechanical hallway อ่ะ
มานี่มานี่ นี่ไง
Mechanical Hallway ก็อันนี้ป่ะ
แลบแลบแลบอันนี้แลบ
Mechanical Hallway อันนี้เป็น lab น่าต้องไปที่ lab
อันนี้อันนี้ research อันนี้ research แล้วอันนี้เข้าได้ไหม
Research Lab
เข้าไม่ได้
ทำไม่ได้อันนี้
แล้วนี่ออก อันนี้ออกไม่ได้เอ้า
ต้องไป
เดี๋ยว Fat Pot
เฮ้ยมาไง
ใส่รหัสยังไง
หรือว่าหรือว่าหรือว่าเราต้องเรียงกันวะ เดี๋ยวนะต้องแฟต
ต้องเรียงกันเนาะ
นี่คือ A ใช่ปะไอ้ตัว F นี่ต้นอะไรวะ ต้นอะไรอ่ะตัว F นี่ต้นอะไร
เล็ก นี่
งงอะฮะไปแลบก่อนดิมันเขียนว่า
ไป
maintain hallway อะ maintain hallway สักอย่างอะ
ว่าว่านานว่านานชัวร์ๆเนี่ยมีซีต้องมีซีมา
ก็หนึ่งหนึ่งนะครับผมขอ ไม่ไม่ไม่ไอ้หลังๆมันอ่านซับแค่อ่านซับเข้าใจมันก็น่าจะได้ทุกอย่างแล้วแหละแล้วว่า
แล้วเราต้องไปห้องอะไรนะเลสเลสสักอย่างเนี่ย
hallway อะไรอะ
โอ้ย
มันต้องไป hallway แมน
เฮ้ยไปหาด็อกเตอร์กากาลิกก่อนป่ะ
เออ เออ ทำเสร็จทีละ quest
ก็หนึ่งขออ่านขอหยุดหยุดก่อนได้ไหมเรียวหยุดก่อนได้ป่ะ เราเราขอเราเราขอดูซับที่ด็อกเตอร์ซัมบูบอกก่อนนะ
หรือว่า
เดี๋ยวบนห้องบนให้บนห้องบนให้เอ้ย
ตอนนี้ตอนนี้ปัญหาเหลือแค่เล็กเล็กเล็ก
มันไม่มีทางไป
room นะครับดอนะครับไอห้องบันทึกเสียงนั่นแหละ
มันมีอีกชั้นหนึ่งที่เรายังไม่ลงไปล่างสุดอะเราลงไปแล้วแต่ไฟมันนี่นี่ไฟมันดับ
ฉันคิด ไฟมันดับ ไปหาด็อกเตอร์กากาลิกก่อนดีกว่าไหมด็อกเตอร์กากาลิกยังไม่ได้ช่วยเลย
อืม
เฮ้ยพอสว่างขึ้นแล้วเกมนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย
มันมืดแล้วไม่ชอบ
เมื่อก่อน มืดแล้วไม่ชอบเลย
นี่ไงนี่ไงห้องนี้ปะ
ผมไม่มั่นใจนะว่าไอ adventure นี่ต้องแบ่ง part หรือเปล่านะ ขออย่าให้แบ่งเออนานไป
ไม่ใช่เลส
เนี่ยดอกไปหาด็อกเตอร์กากาลิกก่อน
เฮ้ยลิฟต์ใช้ได้ลิฟต์ใช้ได้ลิฟต์ใช้ได้
ใช่ใช่ใช่ปะ
ใช้ได้ใช่ไหมดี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 
ไม่ไม่
ใช้ได้
ขอไปหาด็อกเตอร์กากาลิกก่อน
เยอะเยอะ
นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง engine ที่เราไปหาเมื่อกี้ไง
แม่แม่ mechanical นี่ mechanical
นี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว
นี่นี่ไงมิดดูอันนี้ดรเซมโบ
เอ้าเอ้ยเอ้า
นี่ไงลิฟต์เนี่ยห้องฮะ
สมบูรณ์
ลามลาม
เดี๋ยว
ลิก็หมายถึงห้องที่ด็อกเตอร์เขาเขาอยู่อ่ะ มันมีใครก็ไม่รู้เอาไปกั้น
ไม่ใช่
ห้องเดิมนี่ว่าแล้วเมื่อกี้ลง
ลอง ลองไปชั้นบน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 ดีกว่า
อืม
ในชั้นบนเพราะว่า
ขึ้นลิฟต์ดีกว่าสะดวกกว่าเยอะ
เออขึ้นลิฟต์ดีกว่า เราด้วยเราด้วยเราด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไงวะ เฮ้ย โคตรเท่
อยู่เชนยิงไอ้สัส
โอ้ย เขาใช้ command อะไรอ่ะ ใครรู้บ้างนะครับ คอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้ด้วยนะ
เชี่ยอันนี้
เฮ้ย
ไปหาดรกากาลิกก่อนตอนนี้
โคตรเท่
X X break นะ
คอมทำงานได้แล้ว ดรกากาลิกอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยนี่อะไรอ่ะ
อันนี้
เข้าไม่ได้ ต้องทดลองมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
ไม่ใช่
อันนี้อะไรอันนี้
เฮ้อนั้นชุดอวกาศ
อ่ะ อันนี้ห้องที่พวกเรามา
อันนี้ไง
เดี๋ยวขอไปดูดิ
เฮ้ยห้องนี้เข้าได้ห้องนี้เข้าได้
ห้องที่พวกเรามานะครับ เนี่ย เริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไงเอาแบรนช์นี่ไง
ทุกคนครับตอนนี้ผม
ต้องการจะออก แต่ผมก็เล่นมาขนาดนี้แล้วยังไม่ออกนะครับผม ขอ อี พี นี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ ไปหาด็อกเตอร์กากาลิกก่อนนะทุกคน
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ประตูนี้เปิดได้เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่คนเดียวนะครับอืม
เอาไปไปบอกไม่กล่าว
ที่ อยู่คนเดียวอะไร เดี๋ยวไม่เก่า รีมิก นี่ใครวะเนี่ย ไม่ใช่ต้องการหาด็อกเตอร์กากาลิกอะด็อกเตอร์กากาลิกยังออกได้ยังเนี่ย
รีเมค นี่เป้านี่เป้าแล้วนี่ไงตัวตะกายกะลิกข้างในไง เห็นเหรอ
เอ้าใช่เหรอ ไม่เห็นไม่เห็น
อันนี้มิสเตอร์มิสเตอร์กากาลิน
เออว่ะ ไม่คน
เอ้าแล้ว
เออ
เดียวกันคนเดียวกัน
กากาลินกับกากาลิคนละคน
คนเดียวกัน
ไม่กูอ่านกูอ่านผิดอ่านผิดอ่านผิดขออภัยนะครับขออภัย
คนเดียวกันคนเดียวกัน
ไหนวะ
อ่านผิดอ่านผิดอ่านผิดดูดิกากาลินนะ
กากาลิกมาไง
กากาลินมาไง
นี่นี่กระเทียมแล้วนี่
กาลิกโอเคไหนขอดูขอลงลิฟต์อีกรอบนึงเท่อะโคตรเท่เลยผมบอกเลย
เท่จริงเท่จริง
ดูดิ เท่จริง เนี่ยลงลิฟต์ทั้ง episode จบแล้วอ่ะทุกผู้ชม
กินน้ำก่อนแป๊บนึง
นี่มาลงลิฟต์ใกล้ถึงแล้ว
น้ำน้ำ
ผมบอกเลยว่า command ลิฟต์เขาสุดยอดมากครับ ไม่รู้ใครใครรู้วิธีทำก็บอกผมด้วยนะ
งงนะเฮ้ย
พอละ
มันไม่ใช่แบบ puzzle อ่ะ มันเป็น adventure นะ มันไม่ใช่ puzzle puzzle จะยากขนาดไหนเนี่ย ก็เข้าไปที่ห้อง research ดิจบ
เออห้อง research ไหม
เนี่ยเราต้องไปช่วยด็อกเตอร์ซอมบูออกมาก่อนนะ
จะช่วยออกมาไงวะ
ไอ้ไม่เป็นนะอันนั้นอันนั้นห้องอะไรเนี่ยห้องอะไรอันนั้นห้องอะไรทางทางเปิดนี่หว่า
อันนี้ห้องที่มันมีไฟกั้นอยู่ไงทำไม่ได้เหรอ
ไอ เออแล้วเอามันจะขุดทรายไง
นี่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 มาทางนี้ก็ได้ เฮ้ยเราเราอยากอยากลองโยกคันโลกขึ้นดู ยกไม่ได้ยกไม่ได้ พลังเปิดแล้วปิดไม่ได้ นี่นี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไม่ต้องอย่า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 นี่นี่นี่มามามาทางห้อง research lab ผมว่าน่าจะมีปริศนาที่ซ่อนที่ห้องนั้น
เพราะว่ามันน่าจะมันชื่ออะไรนะ Flashpoint ใช่ไหมแฟลช
ถ้าหนึ่งนะผมขออ่านประโยคที่ด็อกเตอร์ซอมบูเขาบอกไว้ก่อนนะครับซอมบูหรือซอมบูก็ไม่รู้นะครับผมอ่านซอมบูแล้วกันนะ
แฟลชพอต สมบูรณ์แล้วก็สมบูรณ์
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ซอมบี้เขาบอกมา
ดรสมบูรณ์ดรสมบูรณ์
อ่ะ สมบูรณ์อ่ะสมบูรณ์แล้วกันนะเปลี่ยนแปลงไงก็ไม่รู้นะนะต้องอ่านประโยคของเขาให้ดีๆนะเพราะว่าจริงๆมันก็ง่ายนะครับ
สมบูรณ์
มันมีเอาของมันมีเอาของมาเอาของมันมีเอาของมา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 
แต่ผมก็ไม่ได้เก่ง ผมว่า drop ของให้คุณกันบอยคนเดียวก่อนหรือเปล่าดีกว่าไหมแป๊บนึงนะผมขออ่านประโยคของเขาดีๆนะก็คือตอนเนี้ย
มีแค่นี้ใช่ปะมีแค่นี้ใช่ไหม
โดย
อืม
อ่ะนะแปด
เราต้องการไป reprogramming manual ในการ
พอย
reprogramming ต้องใช้โค้ด
โค้ดก็ Flashpot ไง
Flashpot
พอยแปดพอต
แล้วโค้ด
แล้วมันจะรีที่ไหน
ครับนะ
หนึ่งนะนี่ไง lab ก็ lab เนี่ย lab mechanical access hallway เนี่ยดูดิ lab laboratory เนี่ย lab
อืมอ่ะนะ
แต่มันต้องมีคอม
Experiment ใช่ไหม Experiment การทดลองที่อันนี้
แลบมันอยู่ไหนอ่ะยาว
ไอ้อะ
นี่อะแลบ
ไอ้ยมันจะรู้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 มึงมึงรู้มึงมันจะรู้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 แป๊บนะแป๊บนะ
แน่
อ่ะมาดูคุณกันบอยเขาทำกันนะครับแป๊บนึงนะผมขอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ เอฟ เค ก่อน
มานะ Flashpoint
ๆเคทำไมอ่ะ
แฟลชคาดเดานี่อันนี้ไม่การคาดเดานะจริงอ้าวหายไปละนี่ใช่ไหมถ้าเกิดเรารออย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นในตัว A P
<laughs>
Insert
F A
แล้วก็
อะไรอ่ะ
D ใช่ไหม
อะไรหรอ
เราเราโดนสัตว์ประหลาดบุกเลยสัตว์ประหลาดบุก
ไอ้ตัว T ตัว T ตัว T ตัว T
แต่เรียวแต่เรียวทับคิวเราไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ ไม่ใช่
เอ้ยมันมันงงนะนี่เดี๋ยวนะ
F
เรียงจากต่ำสุดไปมากสุดดิ
เออลองดูไหม
งง
ผมบอกเลยว่ายากมากครับ อย่าลืมมาเล่นนะ มันมันใครเก่ง puzzle นี่ต้องมาทายกับเกมนี้จริงๆนะครับผม แต่อาจจะมี Roblox puzzle แบบอื่นที่มันน่าจะยากกว่านะ
อื ม
อ่าอันนี้มันเป็นแบบดบมันหลายมินิเกมอ่ะ
ไม่ได้เก็บแล้วก็ยังจะไม่ไหวเลยอ่ะ อืม
รู้อย่างเดียว
อันนี้อันนี้ adventure เนี่ย
ทำไงอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือ
ไม่ใช่ puzzle นะ
F A คือเฟิร์น เอ่อ I A คืออีเลียม
เล่นเกมนี้จบคือโคตรฉลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูนะ F คือเฟิร์น T คือทิวลิปใช่ไหม P คือ poppy
อืม
เป็นส่วนประกอบหรือเปล่าวะส่วนประกอบหรือเปล่าส่วนประกอบที่การครับ
เออส่วน O ก็คือ O คืออะไรอ่ะ โอโอริโอ
O
โอเย
O O โอชินเดลก็เดลิเลออน เดี๋ยวนะแป๊บนะแป๊บนะ ไอ้เหี้ยฉลาดไปแล้วตอนนี้กูเริ่มฉลาดแล้ว นะนะ
นะเนี่ย <laughs> โอ้ intelligent นี่แพลตฟอร์มประมาณนี้
แป๊บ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  ไม่ไม่ตอนนี้มันต้อง อืม F อันนี้คือเฟิร์นใช่ไหมเฟิร์นคืออันนี้ เฟิร์นเฟิร์นคืออันนี้ใช่ไหม อ้าวเฟิร์นยังไงเฟิร์นอ๋อดึงได้โอ้โหกูก็โง่ตั้งนานเอามามาเอามามามา
ยังได้เหรอ
นี่เฟิร์น อันนี้เฟิร์น อันนี้ white tulip อันนี้
โอเค
A อันนี้แดนดีไลออน มานะครับ ให้คุณกันบอยนักวิทยาศาสตร์ของพวกเรา
อ่ะ คือเฟิร์น
เฟิร์น
A คือ
A คือ
เลียม T
ฮีเลียม
คือทิวลิป
T คือทิวลิป
มันต้องแบ่งหลาย part อะทุกคนตอนนี้
P O
ป๊อปปี้ O D
เฮ้ยได้
นี่ไง นี่ไง
โคตรอัจฉริยะโคตรอัจฉริยะ
ไอ้เหี้ย แต่นะมันต้องมีอะไร secret อะไรสักอย่างหรือเปล่าวะนี่ไงนี่ไงโอ้โห
เฮ้ย red balloon
โอ้โห เอามึงเก่งในสตูนอ่ะจัดการเลยเร็ว
เฮ้ยมึงเก่ง redstone อะ
ไอ้เร็วไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอ นี่ไง มีมีอันนี้ด้วยกันบอย มีสมุดดอ remaining manual นะครับก็คือเหมือนเป็นระบบอะมันเป็น
นะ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 
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม โอเคไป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 โอเคเล่นเกมนี้จบเนี่ยผมบอกเลยไม่ต้องเรียนอะฉลาดเนี่ย
ไม่ออกไม่ได้
<laughs> ฉลาดเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส จร
ขิอ
ง
ผมจะเออนะครับ ใครอยากเล่นแบบนี้เนี่ย ผมขอให้คุณเลียวส่งลิงก์ map มานะครับ แล้วก็ส่งเครดิตคุณสร้างมาด้วยนะ ผมไม่มั่นใจว่าจะ
อันนี้เหรอวะ
ไม่ไม่เรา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 ต้องไปห้องอันนี้เปล่าวะเดี๋ยวนะ
ยังไม่ได้ ก็ไปด้านหน้าสิ จะไปด้านหลัง เอ้ย หรือจะทำด้านหลังวะ
นะมันมันต้อง มีอุปกรณ์ redstone ใช่ไหมมันน่าจะเป็น
ไม่ไม่ลองไปหาด็อกเตอร์ซอมบูก่อนไหม
เราทำ
วิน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 
เอ้ย
ทำไม
วินวินวินเพิ่งวินเพิ่งเอาหนังสือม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 า
คนสตูเรามาทำไมในเมื่อเรา
หนังสือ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 
เราวางของไม่ได้
เอาเอาไปให้หมดเลย นี่ไปหาไปหาด็อกเตอร์ซอมบูก่อนนะคะ ว่ามีใครอยู่มีมีใครอยู่เปล่า
อะไรวะ ดอ reprogram reprogramming and manual
Reprogramming มันเป็นโค้ดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ
programming and manual
ผู้ชมถ้าเกิดใครแบบอายุอายุเยอะๆหน่อยเนี่ยแบบเออมันมันง่ายไม่ใช่เหรอนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะเด็กขนาดนี้เล่นได้บุญแล้ว เล่นได้บุญแล้ว
นะ
เฮ้ย ลงไปได้ไหม ไอ้นี่ก็ teleport จริง teleport จัง กันบอยกันบอยไม่ต้องไปกันบอย นี่ตามมาตามมาตามมา
นะ
บอกเลยว่าซีรีส์นี้ยาวๆครับ ไม่จบง่ายๆแหละ
มี ยังมีอีกหลายอันที่ที่ต้องทำ หลายภารกิจ
ยังมีอีกเยอะนะครับ อีก
ได้มาแล้ว
หลายอันนะครับโหอันนี้ก็จะหลาย part แล้วอ่ะ กินน่าจะเล่นล่อไปสักสาม part ได้นะครับ adventure เนี่ย ไปหาด็อกเตอร์ซอมโบก่อนนะครับไอ้คลิปนี้ก็เดี๋ยวยังไม่จบเนี่ยด็อกเตอร์ซอมโบเขามีอะไรไหมครับเอาบอกอะไรด้วยอ๋อนี่ไง นายกลับมาพร้อมกับ manual อ๋อนี่ไงระบบ manual อ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กด drop ดิ
นะ ยังไง How see
hold hold it up to see
one two three
to me so I can see it นี่ตรงนี้เปล่าโอ้ยถือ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 ไว้ถือไว้ Hold the manual
แม่งดู
Thank you อ๋อเหมือนถือให้เขาดู Just keep it in there
เออไหนอะ
นี่ในนี้ป่ะ Hold the manual where
แม่งดูจัง
ก็โยนหรือเปล่า โยนใส่นี้
โยนป่ะ
ไอ้พวกโยนนี่โยนนี่ เอานี่โยนนี่
โยนดิ งงว่ะ
ลงจริงนะนี่กินน้ำเลย
กินน้ำแล้ว intelligence เพิ่ม
น้ำเปล่านะอร่อย
วิธีง่ายๆนะ
หวาน
ปรับ game mode survival ทุบไอ้กระจกนี้เข้าไปจบเกม
เอ้ยอย่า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 
แต่เราจะไม่ปรับเพื่อความสนุกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ Just keep there just keep there
เฮ้ย ให้มันเห็นสิ เอาไปให้มันเห็น
เพลงดู just keep there ตรงนี้ไปเร็วเร็วเร็วเอานี่นะเอานี่มาดิ
ตรงนี้ป่ะ
เอาเร็วดิเอาเร็วดิ
ลองโยนให้มันดูดิ เอาเอาเอามาให้เราหน่อยดิ เอามาให้เราหน่อยดิ ขอขอลองขอขอลองทำบ้าง
ขอดูก่อน
ขอลองทำบ้างดิได้ไหม
อ่ะเราดูดิ Hold the manual where I can see it please อะอะไรอ๋อได้แล้วเหรอ
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อ ต้องอ่านให้หมด อืม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอเค ในตอนนี้ฉันหวังว่าพวกเรา
จบพันนี้ก่อนนะ
พวกเราอะไรอะมันจะตายหรือไม่ตาย เออ จะตายที่นี่เหรอ
ใช่มัน
จบ part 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 แรกไป
ไม่
ไป
ไวเกตแมนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าถ้างั้นก็จบ part นี้แค่นี้ก่อนแล้วกันใช่ไหม
โอเค
นะครับผม
เดี๋ยวเราจะเจอกันหน้า
ตอนนี้ก็เกิดเหตุใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ดรซอมบูเขาไม่รู้เป็นไรแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ลืมกดไลค์ไปละ bye
ไปกันครับสวัสดีอยู่ในพายเพลง
บาย
ตีโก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 ตีอ้าโอ้
เพิ่มขึ้นยุ่ง